สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวยูทูบทุกท่าน สวัสดีครับคนติดตามนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องเบนซ์ซาวด์ไร้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะตอนนี้มีสินค้า สิว่ามือหนึ่งป่ะครับหรือมือสองดี <laughs> มันใหม่นะครับ เอามือสองครับผม คอร์สสามทางนะครับของซีนเซนะครับผม อายุการใส่งานนะครับสามเดือนนี่แหละครับเบิ่งสภาพรถครับ อ่ะนะครับเอาให้จะจ่อแกะ ซีนเซนะครับมันบ่โฟกัสนะครับซีนเซนะครับคอร์สสามทางนะครับ สภาพใส่งานในแค่สามเดือนนะครับผม ใหม่มากนะครับ ผมว่านะครับ ผม ใหม่มากเดี๋ยวผมพารีวิว นะครับ ผมเอาตัวให้เบิ้งแล้วผมถือเลยนะครับ นะครับ อ่ะชัดๆบ่ครับ โอ้มันคือบ่เห็นเดี๋ยวผมพลิกทางดีกว่าอึ๊บ อ่ะนะครับ เบิ้งสภาพครับ เบิ้งสภาพครับ เบิ้งสภาพไปน้ำกันนะครับ ผม ใหม่มากนะครับ ผมบอกเลย สภาพ ด้าน ด้านหลังนะครับโอ้ยมันมีห้อยขีดข่วนครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ ผม อ่ะตัวนี้ครับ ขายในราคาอยู่พันสามนะครับ ผมค่าส่งบวกร้อยหนึ่งนะครับ ผมค่าส่งบวกร้อยหนึ่งนะครับ ว่าเป็นของจีนนะครับ ผมของแท้ๆนะครับ ของซีนเซ่นะครับซีนเซ่กับมาจากค่านี้ดีเนาะ นะครับ ผมแบรนด์ของค่านี้นะผมว่า นะครับ แบรนด์ของค่านี้นะครับ ผม ใหม่มากนะครับ ผมบอกเลยนะครับอ่ะก้อนสีเขานะครับ ลูกค้าถามผมมาหลายคนนะครับ ว่ามีเก็บปลายทางบ่ผมบ่ได้เฮ็ดปลายทางนะครับ ส่วนมากร้านกับบริเหตุปลายทางนะครับ ส่วนมากมีแต่โอนแล้วส่งนะครับ ของที่ส่งไปได้ตามสภาพที่ผมรีวิวนะครับ บ่มีว่าเอาอันอื่นมาย้อมแมวนะครับ ของผมมีของจังขายนะครับ บ่มีบ่มีนี่บ่ได้สวมรอยนะครับ ของนี่ครับของต้องอยู่นำผมก่อนนะครับจังสีลงขายได้นะครับ ผมจังสีรีวิวให้กันเบิ่งได้นะครับอ่ะ ย่านโกงนะครับบ่ต้องโกงครับ YouTube นี่ YouTube กดก็เจ้าหลายนะครับ ผม YouTube ไผๆก็รู้นะครับ มันสร้างเป็นรายได้สร้างเป็นรายได้ได้นะครับ ผม บัตรธนาคารเอ่ยนะครับบัตรบัญชีธนาคาร บัตรประชาชนนะครับ มันต้องกรอกให้ของเขานะครับ ผม บ่ต้องย่านผมโกงนะครับ ผม Facebook ผมก็สิแปะไปให้ไลน์ผมกะเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ นะครับไลน์ผม ก็ขึ้นนะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ ผม เดี๋ยวผมใส่ขาตั้งกล้องดีกว่านะครับ ผมมันจะง่ายคอร์สตัวนี้อยู่ราคา พันสามนะครับพันสาม อายุการใส่งานที่ผมบอกไปนะครับว่าเกินสามเดือนนะครับ สภาพใหม่ใหม่มากนะครับ ผม คอร์สนะครับอ่าแบรนด์ของค่านี้นะครับ ผมมันจีนอย่างซีนซีแบรนด์ของค่านี้นะผมจำจำไม่ผิดนะครับ แบรนด์ของค่านี้นะครับ สภาพไม่จริงนะครับเบิ่งเอานะครับ ผมได้ตัวนี้ไปกับคุมนะครับ เดี๋ยวพากันมาลองฟังเสียงคือเก่าครับต่อคอร์สของ power เลยนะครับ ผม คอร์สของ power เลยนะครับคือเก่า นะครับ คอร์ดสามทางสื่อไปเห็นเป็นสองทางได้นะครับผม อ่ะของไรสดผมก็คือเก่านะครับ บางทีร่องเครื่องอ่ะ เสียบสัญญาณนะครับสิบเอ็ด สิบสิบสอง อ่ะเอาเป็นแช่แนนนี้ก่อนนะครับ แช่แนนนี้ก่อนนะครับ แช่แนนนี้ก่อน เอาเป็นสามทางนะครับผม อ่ะเสียบไปไฟกับแสดงนะครับผมผมบอกเลยว่าใหม่มากนะครับเปิด power นะครับ ต่อคอร์ดเขา power เลยนะครับผมเนี่ยต่อต่อคอร์ดเขา power เลยนะครับ power ตัวนี้ครับ นะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่ะเอาเป็นเพลงบ่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะเพลงหากิน <laughs> นะครับ เกณฑ์นะครับ เกณฑ์ขาเข่านะครับ ความถี่ ความถี่เบสกับกลางนะครับความถี่กลางกับแหลมนะครับผม บอกไปแล้วนะครับผม ขาออกของแหลมนะครับเปิด power ขึ้นนะครับ นะครับ เสียงแหลมนะครับผม ผมเปิด power เบานะครับเพราะว่า อ่า <laughs> มันมีงานนะครับมันมีงาน ผู้ไวส้นเพิ่นนะครับ นี่เสียงแหลมนะครับ นี่เสียงแหลมนะครับผม ผมบอกเลยว่าโคตรติดมือดีเลยนะครับผม volume ใหม่จริงนะครับใหม่จริง เสียงกลางนะครับเสียงกลาง เสียงกลางเปิด power ขึ้นนะครับ ความถี่ระหว่างกลางกับแหลมนะครับ ความถี่
ทำไมบ้างห่างกาย อายประชัน บังไฟท้ายให้แก่เขา
ความถี่เบสกับ กับกลาง
สิเอา
นะครับ
แก้วไอ มาไว้นอนตอน
อ่านะครับผม ไปเบียดกันนะครับมันสีมันสีโดนนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ปิด power นะครับมันเลยดังกระแกกนะครับมันถอดแจ็คเลยนะครับทางภาษา อ่านะครับความถี่ต่ำๆต้องใส่หูฟังเบิ่งนะครับ อ่าผมเร่งความถี่ขึ้นเสียงกลางกับสีโพนะครับ เปิดแห้งมาเลยนะครับผมมันมีงานนะครับผม งานผู้วายผู้วายชนนะครับ อ่าครับมามาขานี้ครับมาขานี้กันผมบ่ปิด power นะครับถอดไปเลย นะครับจังภาษา นี่นะเป็นเสียงแหลมนะครับ คือเก่านะครับตั้งคือเก่า นะครับ นะครับผม เสียงแหลมนะครับนี่เสียงแหลม เสียงกลางกันนะครับ ผมถอดเลยนะเพราะปิด power หรอก <laughs> มันโดน
เป็นอันสวนเกี่ยวเพื่อเดียวดังเหี่ยวเกี่ยวกายพัฒนัง นาวเว้นเก่าห่วงสอน มันสอนบัดขอจอหัวควร
ความทีครับ
สิรวนว่าพวกนี้ท่านเหตุมันมีแจ
ความที
สองฝ่าเท่ากับนั่งห้ามหน่อยอ่อน บุกพกับน้ำสอน
โอเคนะครับผม
หอดวันสิเดมา
ใส่ได้โอ้ใส่ได้ดีมากนะสำหรับผมนี่ไม่ไม่นะครับ ติดมือดีนะครับ งูรุมไปออนเสียงลงอีก อ่ะ เปลี่ยนความถี่ต่ำนะครับใส่หูฟังกันเบิ้งนะครับอันผมเล็งนี่คือกับมีเสียงกลางพู นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เอาเป็นสองทางเบิ้งนะครับเป็นสองทางเบิ้งสองทางเบิ้งกันแล้วกันนะครับ ปิด power จักหน่อยครับ สองทางกากด ตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับกดคือกันนะครับคอสามทางกดเป็นสองทางนี่กดคือกันนะครับ กดครับปุ๊บนะครับ นี่ครับนี่สองทางนะมูนี่ก็คือ volume เสียงกลางนี่ก็ว่าได้ใส่นะสองทางอันนี้คือกลางกับแหลมนะครับ
น้องนาด
ในความสัมพันธ์ของระหว่าง
ลอยเม็ดกระดิ่งดังมวนไอ้ไก่
เบสกับกลางกลางแหลมครับ
โกไก่เต็มตาสีมีหนึ่งนั้นสีสเวตขาวงามก็จะความอยากเอาแนบเน่าเลี้ยงสอนไล่ผีสอน
มันเปิดแห้งบ่ได้นะครับต้องเข้าใจ
หนีตอนกับบ่ได้จาก
มามามาฟังพี่ครับมันเพิ่มลงครับฟังพี่นะครับสองทาง ปาบนะครับ power ขึ้น
บ่เหลือเคียงท่า นางงามงามนางงามงามแนมสอนหมอส่องนางงามงามแนมสอนหมอส่องเป็นทเวนจำต้องจ้องให้ไม้กัน
อ่ะนะครับผม
หอดเจ้านับแต่เฮาพ่อ
มันสีมืดเนาะ นี่ครับ
ย้อน
ผมบอกเลยว่าสภาพไม่มากนะครับผม
มาเป็นกระโพ
ใหม่จริงนะครับผมอยู่ ตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ค่าส่งบวกอีกร้อยหนึ่งนะครับผมร่วมส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม โมไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ เพื่อลูกค้าที่เขามาใหม่นะครับผม เบอร์โทรผมนะครับอยู่โลโก้คลิปครับกดได้เลยล่ะกับ อ่าอยู่ คำอธิบายนะครับรายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปก็มีนะครับผม เบอร์โทรผมก็เอาไว้ให้นะครับผม ถ้ามาคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กันหลายๆนะครับผม มีของดีๆนะครับผม มาบอกนะครับอากะบางอย่างนะครับบางอย่างผมกะ บางอย่างผมขายของนะครับบ่ได้ผมบ่ได้ ขายอ่าลงราคาไปเพื่อถ้าเผื่อตัวนะครับผมเอาเอาที่แบบมันสิได้กันเลยนะครับผม บางสิ่งบางอย่างนะครับ บางอย่างมันก็ต่อได้เป็นบางอย่างนะครับจังโทรมาสอบถามกันเบิ่งนะครับผม แต่ว่ามารับนำผมฮอดเรือนนี่ก็ คนที่เคยมารับนำผมนี่ก็น่าจะรู้ผมนะครับผมซื้อของผมผม บางอันซื้อเขาเจ้าซื้อเป็นหมื่นกว่าบาทนะครับผมก็ลดวังสองพันครับถือว่าลดหลายนะครับ ลดนะครับผมอ่ะแล้วในกับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์นำแน่นะครับผม ช่องเบนไซและจะไลค์นำนะครับผมให้ฮอดหมื่นแสน subscribe ไว้ไว้นะครับผม เสือก็ยังบ่ลืมนะครับเดี๋ยวให้ ให้โลกอันนี้มันจางๆจังหน่อยนะครับผม นะครับผมในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังหลองฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพิษพิเศษสำหรับพี่แบงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ